เคยสงสัยไหมครับว่า โอกาสในการไปเรียนต่อยุโรปเนี่ย บางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย
อืม ยังไงเหรอคะ
ลองนึกภาพงานมหกรรมใหญ่ ๆ ที่รวมข้อมูลการศึกษาจากทั้งฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี มาไว้ในที่เดียวกันสิครับ แต่ว่างานนี้กลับไม่ได้จัดในกรุงเทพหรือสิงคโปร์นะ
อ้าว แล้วจัดที่ไหนล่ะคะ
จัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ
โอ้โห ที่เวียงจันทน์เลยเหรอคะ อันนี้น่าคิดมาก ปกติงานสเกลใหญ่ขนาดนี้ เราจะเห็นแค่ในเมืองที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคใช่ไหมคะ พอ location มันเปลี่ยนไปปุ๊บ อืม มันบอกอะไรเราได้เยอะเลย
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงงาน มหกรรมการศึกษาต่อยุโรปประจำปี สองพันยี่สิบห้า หรือ Study in Europe Fair ที่จัดขึ้นในสปปลาว ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานี่มีจุดน่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลย
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่ามีผู้บริหารระดับสูงจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวไปร่วมงานด้วยตัวเอง อันนั้นคือหมุดหมายสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้งานนี้มันพิเศษกว่างานแนะแนวการศึกษาทั่วไป
แน่นอนครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการขุดลงไปให้ลึกกว่าแค่ข่าว ว่าจริง ๆ แล้วงานนี้มีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่ ใครคือผู้เล่นหลักที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง แล้วโอกาสที่เป็นรูปธรรมที่ถูกเอามานำเสนอมันสะท้อนภาพอะไรที่ใหญ่กว่านั้น
เป็นเรื่องราวเบื้องหลังความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างลาวกับยุโรป ที่เราจะมาคลี่ให้เห็นกันวันนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มจากภาพที่เห็นกันก่อนเลย งานนี้จัดขึ้นที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
บรรยากาศก็คงเหมือนงานแฟร์การศึกษาที่เราคุ้นๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่จุดที่ทำให้เราต้องหยุดคิดก็คือการปรากฏตัวของคณะผู้แทนจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว หรือมช
อือฮึ
แล้วไม่ได้มาธรรมดานะครับนำทีมโดยท่านศาสตราจารย์ปริญญาเอกภูเพชรแก้วพิละวงศ์ท่านเป็นถึงรองอธิการบดีเลย
โอ้โห การที่ผู้บริหารระดับรองอธิการบดีลงมาด้วยตัวเองนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ
มันคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์หรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีการผลักดันที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ตามมา เราจะรู้ได้ยังไงว่านี่ไม่ใช่แค่การไปร่วมงานเพื่อสร้างภาพลักษณ์เฉย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย สัญลักษณ์นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มีความหมายมาก ๆ การกระทำแบบนี้มันมีน้ำหนักมากกว่าการออกแถลงการณ์เป็นกระดาษหลายเท่าเลยนะ
ๆ อ๋อ ครับ
มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการต่อหน้าสาธารณชนเลยว่า เราพร้อมแล้วที่จะร่วมมือ เป็นการบอกประชาคมยุโรปว่าเราเอาจริง
แล้วก็เป็นการบอกนักศึกษาของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการบอกนักศึกษาว่านี่คือทิศทางที่มหาวิทยาลัยสนับสนุน ไปเถอะ เราปูทางให้แล้ว มันสร้างความน่าเชื่อถือและความมั่นใจให้ทุกฝ่ายได้ในทันทีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการใช้บารมีของสถาบันมาการันตีความสำคัญของงานนี้เลย พอเป็นแบบนี้แล้วคนที่ไปงานก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่โอกาสส่วนบุคคล แต่เป็นโอกาสที่ประเทศชาติเห็นด้วยและส่งเสริม
ถูกต้องค่ะ มันยกระดับจากงานแฟร์ของเอกชน กลายเป็นเวทีความร่วมมือระดับสถาบันไปเลย
แล้วพอพูดถึงผู้จัดงานเบื้องหลังยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยครับ
ค่ะ
เพราะนี่ไม่ใช่เอเจนซี่จัดหานักเรียนที่ไหน แต่เป็นความร่วมมือด้วยตรงระหว่างสหภาพยุโรปหรือ อี ยู กับประเทศสมาชิก และก็หน่วยงานด้านการศึกษาของสปลาวเองเลย
อืม
เดี๋ยวนะครับ ในข้อมูลมีคำว่า Global Gateway โผล่ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
คำนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ หมายความว่างานแฟร์การศึกษาที่เราเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ระดับโลกของ อี ยู เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ และการเชื่อมโยงจุดนี้ได้ คือหัวใจของการสนทนาของเราวันนี้เลย
ครับ
ยุทธศาสตร์ Global Gateway เนี่ย เป็นแผนการลงทุนมูลค่ามหาศาลของสหภาพยุโรปเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่การแข่งขันสร้างถนน สร้างท่าเรือ แบบโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพเพื่อแข่งกับมหาอำนาจอื่นอย่างเดียว
อ้าว แล้วเขาแข่งกันเรื่องอะไรครับ
ยุโรปกำลังเล่นเกมที่ต่างออกไปค่ะ เขากำลังลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า ทุนมนุษย์
ทุนมนุษย์ หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษา แต่มันคือการตอบโต้ทางภูมิรัฐศาสตร์ของยุโรปเลยนะคะ แทนที่จะสร้างท่าเรือ ยุโรปกำลังสร้างเครือข่ายของผู้นำและผู้เชี่ยวชาญในอนาคต ที่ได้รับการศึกษา มีความเข้าใจและเชื่อมโยงกับระบบและคุณค่าแบบยุโรป
โอ้โห
งานมหกรรมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่งานแฟร์ แต่เป็นเครื่องมือเชิงรุกในการสร้างสะพานทางความคิดและวัฒนธรรม เป็นการลงทุนในคนรุ่นใหม่ของลาว
ซึ่งในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า คนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นคนตัดสินใจทางนโยบาย เป็นนักธุรกิจ เป็นนักวิชาการที่มีความสัมพันธ์อันดีกับยุโรป
เป๊ะเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันคนละเรื่องเลยนะครับ มันคือการมองการไกลที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นจากภายนอกมาก เป็นการสร้างพันธมิตรในอนาคตผ่านห้องเรียน มันคือซอฟต์พาวเวอร์ในรูปแบบที่จับต้องได้จริง ๆ
แม่นยำมากค่ะ มันคือการสร้างเครือข่ายที่ยั่งยืน ซึ่งจะให้ผลตอบแทนในระยะยาว นี่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่สุดของยุทธศาสตร์ Global Gateway ที่ถูกนำมาปฏิบัติจริง
พอเราเข้าใจภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์ Global Gateway แล้ว ก็น่าสนใจนะครับว่ามันถูกย่อยออกมาเป็นโอกาสจริง ๆ ที่นักศึกษาคนหนึ่งจะเดินเข้าไปในงานและคว้าไว้ได้ยังไงบ้างครับ มีอะไรให้เลือกจับต้องได้จริง ๆ บ้าง
แน่นอนค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วต่อให้ยุทธศาสตร์จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าไม่มีโอกาสที่น่าสนใจพอให้คนคว้าไว้ มันก็ไม่มีความหมาย
ครับ
ในงานนี้มีผู้แทนจากหลายประเทศในยุโรปมาเลย หลักๆก็คือฝรั่งเศส เยอรมนี ฮังการี อิตาลี แล้วก็ลักเซมเบิร์ก ซึ่งแค่เห็นรายชื่อก็บอกอะไรเราได้บางอย่างแล้วนะคะ
บอกอะไรเหรอครับ
มันไม่ใช่แค่ประเทศมหาอำนาจทางการศึกษาที่เราคุ้นเคยอย่างเยอรมนีหรือฝรั่งเศส แต่การมีฮังการีกับลักเซมเบิร์กเข้ามาด้วย มันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและโอกาสในสาขาเฉพาะทางที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ยุโรปต้องการนำเสนอ
และที่สำคัญคือ เขาไม่ได้มาพูดลอยๆว่าเรามีทุนนะ แต่ระบุชื่อโครงการมาชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็น Erasmus Plus ที่เป็นทุนใหญ่ของ อี ยู
ค่ะ Campus France ด้วย
ทุน ดี เอ ดี ดี ที่ดังมาก ๆ ของเยอรมนี แล้วก็ Stipendium Hungaricum ของฮังการีด้วย
มาอย่างดีเลย
Portfolio หมายความว่ายังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ลองดูนะคะ Erasmus Plus เนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือ Soft Power ชิ้นเอกของ อี ยู เลย มันเน้นการแลกเปลี่ยนทั่วทั้งทวีป สร้างประสบการณ์และพลเมืองยุโรป
อ๋อ คือไปได้หลายประเทศในยุโรป
ใช่ค่ะ ส่วนทุน ดี เอ เอ ดี ของเยอรมนี มันคือตราประทับรับรองคุณภาพทางวิชาการ การดึง ดี เอ เอ ดี เข้ามาได้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทุนนะคะ แต่มันคือการเอาแบรนด์ที่แข็งที่สุดด้านวิชาการของเยอรมนีมาการันตี เหมือนกับบอกว่าโอกาสที่เราเสนอไม่ใช่แค่เรียนฟรี แต่เป็นโอกาสระดับโลก
มันสร้างความน่าเชื่อถือที่เงินซื้อไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้ว Stipendium Hungaricum ของฮังการีแหละครับ
ต่างชาติอย่างจริงจัง จะเห็นว่าแต่ละทุนที่ยกมา มันตอบโจทย์คนละอย่าง มีเป้าหมายทางการทูตและวิชาการต่างกันไปเลย
อืม ไม่ใช่แนวทางแบบหนึ่งขนาดเหมาะกับทุกคนเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วชัดเจนขึ้นมากเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ Erasmus Plus เหมาะกับคนที่อยากได้ประสบการณ์ทั่วยุโรป ไม่อยากจำกัดตัวเองแค่ประเทศเดียว
ค่ะ
ส่วน ดี เอ เอ ดี ก็เหมาะกับสายวิจัยหรือวิศวกรรมที่เน้นความเป็นเลิศทางวิชาการแบบสุดๆ Campus France ก็แน่นอนสำหรับคนที่มีพื้นฐานภาษาฝรั่งเศส
และ Stipendium Hungaricum ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหาโอกาสในยุโรปกลาง ที่อาจจะมีค่าครองชีพไม่สูงเท่า และมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์
มันทำให้ผู้เข้าร่วมงานเห็นเส้นทางที่เป็นไปได้หลาย ๆ ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่เป็นแผนที่ที่มีจุดหมายปลายทางชัดเจนให้เลือกเดินตามความถนัดของตัวเองเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ในงานไม่ได้มีแค่บูธของมหาวิทยาลัยกับโบรชัวร์สวย ๆ ใช่ไหมครับ ผมเห็นในข้อมูลมีส่วนที่น่าสนใจมาก คือการนำมิติของมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เหมือนเป็นอาวุธลับที่ทำให้งานนี้แตกต่างออกไป
หมายถึงการเชิญศิษย์เก่ามาร่วมงานใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ส่วนตัวผมว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดสุดๆ เลยนะ เพราะมันทำลายกำแพงความเป็นทางการลงไปได้เยอะมาก
อืม จริงค่ะ
แทนที่จะต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ใส่สูทก็ได้คุยกับรุ่นพี่ที่เคยผ่านจุดเดียวกันมาก่อน
มันมีคุณค่ามหาศาลเลยค่ะ เพราะศิษย์เก่าให้ในสิ่งที่โบรชัวร์หรือเว็บไซต์ให้ไม่ได้ นั่นคือข้อมูลที่หาใน Google ไม่เจอ
โอ้โห Ungoogleable information
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลเชิงลึกจากประสบการณ์ตรง
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า ข้อมูลแบบไหนที่ว่าหาใน Google ไม่เจอ
ได้เลยค่ะ ลองจินตนาการว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งกังวลมากเรื่องการหาที่พักในเยอรมนี ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจริง ๆ โบรชัวร์ทางการอาจจะบอกแค่ว่าให้ติดต่อสำนักงานนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
ซึ่งอาจจะไม่ช่วยอะไรมาก
ใช่ค่ะ แต่ศิษย์เก่าที่เคยผ่านประสบการณ์นั้นมา สามารถเดินเข้ามาตบไหล่ แล้วบอกว่า น้องลืมเรื่องช่องทางทางการไปก่อนเลย เข้าเว็บนี้ ดับเบิลยู จี ดัสุกแล้วเคล็ดลับในการเขียนแนะนำตัวเองให้น่าสนใจจนเจ้าของห้องเรียกไปดูตัวคือ ต้องเขียนแบบนี้นี้
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ
เห็นไหมคะ มันเปลี่ยนจากความกังวลที่ใหญ่โตให้กลายเป็นขั้นตอนง่าย ๆ ที่ลงมือทำได้ทันที นี่แหละคือข้อมูลทองคำ
นี่มันคือทางลัดที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ เป็นข้อมูลเชิงปฏิบัติที่ช่วยให้คนตัดสินใจได้จริง ๆ ว่า เฮ้ย เราก็น่าจะทำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนโอกาสที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงได้ การได้เห็นรุ่นพี่ที่หน้าตาเหมือนเรา พูดภาษาเดียวกับเรา ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วบอกว่าเขาทำสำเร็จ มันสร้างแรงบันดาลใจได้มากกว่าการอ่านเรื่องราวความสำเร็จของใครก็ไม่รู้บนอินเทอร์เน็ตเป็นร้อยเท่า
มันทำให้เป้าหมายที่ดูไกลตัวกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้และเป็นไปได้จริง
ถูกค่ะ
สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมา ถ้าจะให้มองภาพรวมของงานนี้ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ แหล่งข้อมูลของเราสรุปไว้สั้นๆว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับทุกคนที่อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ
อืม ดิฉันว่าคำสรุปนั้นตรงประเด็นนะคะ แต่เราสามารถมองให้ลึกไปกว่านั้นได้อีก
ครับ
งานนี้มันเป็นเหมือนภาพจำลองขนาดเล็กของแนวโน้มที่ใหญ่กว่า นั่นคือการกระชับความสัมพันธ์ด้านการศึกษาระหว่างลาวกับยุโรป ให้เป็นระบบและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น มันไม่ใช่แค่งานแนะแนว แต่เป็นเวทีของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์
หมายความว่ามันเป็นเวทีที่ช่วยให้นักศึกษาลาวเข้าถึงโอกาสได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปงมหาข้อมูลเองแบบกระจัดกระจาย
ถูกต้องค่ะ มันคือการลดอุปสรรคและเปิดประตูให้กว้างขึ้นอย่างแท้จริง แทนที่นักศึกษาจะต้องส่งอีเมลไปถามมหาวิทยาลัยในยุโรปเป็น สิบ สิบ แห่ง โดยไม่รู้ว่าจะได้รับคำตอบไหม งานนี้รวบรวมทุกอย่างมาไว้ในที่เดียว
มีทั้งเจ้าหน้าที่มาตอบคำถาม มีทั้งรุ่นพี่มาให้คำแนะนำ
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่เอื้อต่อการไปศึกษาต่ออย่างครบวงจร ตั้งแต่การให้ข้อมูลไปจนถึงการสร้างแรงบันดาลใจ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ เราได้เห็นว่างานมหกรรมศึกษาต่อยุโรปที่เวียงจันทน์ไม่ใช่งานแฟร์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ภายใต้กรอบที่ใหญ่กว่า อย่าง Global Gateway
ซึ่งเป็นการลงทุนในทุนมนุษย์ของยุโรป และเป็นการลงทุนที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากฝั่งลาว เห็นได้จากการที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติ ส่งผู้บริหารระดับสูงมาร่วมงานด้วยตัวเอง
เป็นการส่งสัญญาณความพร้อมที่จะร่วมมืออย่างเต็มที่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ และในงานก็ไม่ได้มีแค่คำเชิญชวนสวยหรู แต่มี portfolio ของโอกาสที่เป็นรูปธรรมและคัดสรรมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Erasmus Plus ดี เอ เอ ดี หรือ Stipendium Hungaricum
ที่แต่ละทุนก็มีเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไป
และที่สำคัญที่สุด คือการใช้อาวุธลับอย่างศิษย์เก่า มาแบ่งปันประสบการณ์ตรงและข้อมูลเชิงลึกที่หาจากที่ไหนไม่ได้ เพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นแผนการที่เป็นไปได้
เป็นการออกแบบงานที่คิดมาอย่างรอบด้านจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ภาพใหญ่ระดับนโยบายโลก ไปจนถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของนักศึกษาแต่ละคนเลย
ครับผม และทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดต่อนะครับ
ประเด็นไหนคะ
เราได้เห็นแล้วว่าการศึกษาเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์ Global Gateway มันก็เลยทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า
อืม
ในอีก สิบ หรือ สิบห้า ปีข้างหน้า เมื่อนักศึกษาชาวลาวรุ่นใหม่ที่ได้รับการศึกษาจากยุโรปกลุ่มนี้ เดินทางกลับบ้านเกิด พวกเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วเครือข่ายทุนมนุษย์ที่ยุโรปกำลังสร้างขึ้นในวันนี้ จะนำไปสู่ความร่วมมือในมิติอื่น ๆ ที่เรายังคาดไม่ถึงได้อย่างไรในอนาคตครับ